ต้องฝั่งนี้
ไส้กรอกอีสาน
ถูกไล่มา คนถูกไล่มา
เออเอาไอ้
อืม
บราวนี่
อืม
เอาบราวนี่ไปเกี่ยว
เออเอาบราวนี่ให้พี่เชียร์ด้วย
ใช่เอา
แหมเป็ดคุ้ม
อันนี้ตัวเขาไลฟ์อยู่หรือเปล่า
เอา เอาเอากล่องใหญ่เลยนะลูก
เออ เออเอา ชอบแม่
เออใช่
มาคนเดียว
พี่เชียร์มาไงคะมารถ
ค่ะมารถตู้ค่ะคุณแม่
อ๋อ แต่ต้องต้องปั๊มตาด้วยอ๋อโอเค
อันนี้ค่ะเฮ้ย อันนี้อร่อย
อืมทำไมหัวใจเยอะจัง
เออแล้วเขาต้องยังไง
ไม่เคยเล่นเลย เล่นไม่เป็น
ก็ต้อง ดูได้สิ
ดู
ต้องต้อง follow ไง
ไม่รู้เลย
ไม่ต้อง follow เขาไง
อ๋อเราต้อง follow ถึงดูได้
เอ อเพราะเขาล็อกไว้ไง
อ๋อ งั้นย้ายไปดูของน้องโต
ตัวพันกว่า
ของเขาเท่าไหร่อ่ะ
หกร้อย หกร้อยใช่ไหมหรือหก
หกร้อย
หกร้อยกว่า
หกร้อยสามสิบกว่า
เอ้าไง ยินดีค่ะยินดี
มันกล้อง มันจะวีกล้อง เครื่อง
แล้วป้ามจับให้ไป
ถือให้
ถือให้
ตัวมันไม่มีรถไฟ
ทำยังไงทำยังไง
ดูที่ไหนดูที่ไหน มีการแอร์ มีการแอร์ มาแล้วเราอยากได้
ต้องมัน off focus
เป็นไรพี่เชียร์พี่เชียร์
เป็น
พี่เชียร์
แต่
พี่เชียร์
มีมากวน
แต่ มันแบบสอง
แบบ
ชั่วโมง อ่ะน้าแป้งคะ น้าแป้งอะไรคะน้าแป้งคุยงานไปสิคะ
อ่อนเลย
เอาแม่ แม่เป็นคุณย่าหมีแล้วนะ
แม่เป็นคนทำงาน
อ๋อที่คนตัว
ตรงมานั่งนี้เลย
เข้าใกล้เข้าไปใกล้
จะนั่งอยู่ข้างล่างจะนั่งหน้าตรง อ่ะตั้งถูกแล้ว
เพื่อ
ไม่ใกล้แล้ว
นี่ย้ายไปดูของตวงไหมล่ะของตวง
ไม่ตัวนี้แหละ
เอาละ
แต่ไม่อยากเก็บไว้
เอามันเก็บได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้หรอก ซูมได้ปะ
ไม่ไม่เคยเล่น
ทำไม่เป็น
เออเป็นคุณย่า
อ่านแล้วแป้งจับต่อ
อันนี้ แป้งอันนี้สวยไหม
สวย
สวยครับ
หาแบบนี้
เสื้อเชิ้ตอะผมว่าถ้าเกิดมัน
ไม่เสื้อสีฟ้าก็ได้ไม่จำเป็นต้องแบบ
อ่า
ไม่จริงเหรอ
ไม่จำเป็นแบบยีน
อืม
นะ อยู่
ยิ้มยิ้ม
ก็อยู่ข้างล่าง
เอาซับยิ้ม
ไปดู หืม
ตั้งใจมาก
ไม่อ่านคอมเมนต์ไง
อ๋อ
เพราะป้าไม่เคยไลค์ไง
ไอ้ตรงนี้เลย
โอ้ยอยู่ในบ้านกัน
นี่ไงหลักฐานเต็มตาเลยว่าเตะ
สะดุดสะดุด
เรียกว่าเตะคาบ้าน
กี่อันหนึ่งนะ กี่อันหนึ่งนะ
อันอันนี้ให้พี่เชียร์หมดเลย
ให้พี่เอ้ยบ้าไม่เอาไม่เอาอันเดียวพอ
ให้หมดเลยไม่เป็นไรพี่เชียร์ไม่เป็นไรมันจะหมดอายุแล้วไงเลยให้
ไม่ไม่ที่บ้านเยอะ
อันเดียวพออันเดียวพอ
ไม่ไม่เอาไปเลยค่ะที่บ้านเยอะ
มีเต็มตู้เย็นเลย
เหรอคะงั้นเอาเอาอีกได้ไหมคะ
ได้เอาเลยเปิดเปิดตู้เย็นเลยเปิดตู้เย็น
เราเล่น เราเล่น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 ค่ะ
ฝากข้าวไปให้ บ้านหมด
ไหนๆมาแล้วไม่ให้กลับง่ายเดี๋ยวถ่ายรูป
อะไรคะอ๋อถ่ายด้วยกันค่ะถ่ายด้วยกันถ่ายด้วยกันอ่ะเป็นคนถ่าย
มามา
นี่เลยครับเซลฟี่
อ๋อคุณพ่อเซลฟี่เหรอคะ
ใช่น้าแป้งมาด้วยแล้ว
มา
น้าแป้งเร็วน้าแป้ง
มามามา
มาไกลหน่อยเพราะ เราใส่
มา
พร้อมยังครับ พร้อมยังครับหนึ่งสองสาม
มาแป้ง
อีกรูปหนึ่ง หนึ่งสองสาม
อันนี้โอเคค่ะ
อันอันที่สองไม่โอเคหน้าบัง
อันนี้อันที่สองโอเค ส่งมาด้วยส่งมาด้วยคุณแม่ขอบคุณนะคะขอโทษนะคะมาบุกรุกแบบว่า
ค่ะค่ะดีค่ะ ไม่เป็นไร
ไม่ให้ตั้งตัวเลย
หอม ไปทอดไปเอาข้าว
เดี๋ยวจะให้เต้ยบกลุกมั่ง
ไปเอาข้าว
ไม่ไม่เป็นไรก็ได้คุณแม่อันนี้ก็พอแล้วค่ะเอาฝากให้อาม่า
ไม่ฝากให้อาม่า ค่ะ
โอเคก็ได้ค่ะได้
เป็นข้าวหอมมะลิแท้ไม่ปน
อ๋อโอเค
ไม่มีข้าวผัดเป็นข้าวเต็มเม็ด
ไม่เคยกินข้าวอีสานเลยต้องลองดู
ขายของขายของมากเออดีด้าดีด้า thank you นะขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
ไม่ใช่ค่ะ ไว้มาเล่น
ไม่ลืมของ
ไว้มาเที่ยว
ค่ะแม่
อันนี้คืออะไรพวกกิ้งที่กองเหรอ
เออ
นี่ไงเห็นไหม
มันอร่อยอ่ะ
เห็นไหม ไม่ต้องแก้เขินหรอกวางไว้ตรงนั้นแหละหรือไม่ก็กลับบ้านไปกินก็ได้
เออ ดูไม่น่าทำฝากเขาได้เลยนะ
นะ
ทุเรศอ่ะ thank you นะคะคุณแม่ขอบคุณนะคะพี่แป้ง
ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจอกัน
เจอกันเจอกัน
ไหน
โน่นถ่ายอยู่เนี่ย
ความขี้เหนียวเอาคั่วกิ้งที่ที่กอง
นี่คือ
เอามาฝาก
เอาก็
ถุงไม่ใหญ่ถุงไม่ใหญ่นะถุงเล็กๆได้ครับ
อุ้ย โอ้ขอบคุณมากค่ะคุณพ่อค่ะโอเคค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะบายค่ะน้องบายค่ะ
ค่ะค่ะ
บาย
บายละโคกินกับข้าวสองถุง
ดีได้เต้ย
ได้ครับคุณแม่
เจอกันเจอกัน
เจอกันค่ะ
อะไรนะไม่หรอ
มาแป้งค่ะ
เฮ้ยไปตกไปตกตก
เขายังไม่ให้ติด
เอ้ายังไม่ได้ปิดเหรอ
ตก นี่แม่น้ำท่วมเฉยเลยอ่ะ
ง่วงเลย
น้ำท่วมเอา
Thank you อะไรอะไร อะไรไม่ทราบ เหมือนมาแบบว่ามาเอาของบ้านเขาแล้ว
ดูดิ
อ่ะ
เนี่ยเห็นไหมครับเขามี
อะไรคะ นี่ไง
ได้ของฝาก ขนม กับข้าว ได้ขนม
อะไรนี่ไงเราก็เอานี้มาฝากไง
กับข้าว คั่วกิ้งจากไหน
จากกอง
จากกองไทย กระโด
อ่ะถ่ายรูปคู่เหรอ นี่ไงได้อันนี้ไงอ่ะส่องไฟให้
โอเคมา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  มาตวงมาดิ
ไม่พี่เต้ยมี
เอ้ยระวังเหยียบนะน้อง
พี่ทำไมน้ำท่วมเฉยเลยอ่ะ
พี่เต้ยมีรูปอ๋อพี่เต้ยไลฟ์อยู่เหรอ
ใช่
เออไม่เป็นไร
อ่ะมองเห็นไหมคะ มองเต้ยเห็นกันไหมคะ
ไม่มีอ่ะ
ดิหล่อเลยอ่ะ เนี่ย
ตวงเขาออกดิ
อ๋อต้องมืดแน่เลยอ่ะ
ตวงเขาออกดิ
นี่ไง
พี่เต้ยมืดอ่ะ
ตวงเขาออกดิไม่เห็นยากเลย
มามามา
โอ๊ยหนัก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอเข้าไปอยู่ในรถด้วย
อ๋อได้ได้ค่ะ
เอามาดิ
ตวงคนเปียกหน่อยนะนิดนึง
แหม
ว่าพี่เชียร์เปียกหน่อยนะ
อืม
หนึ่งสองสาม พี่เต้ยมืดอ่ะ เออ อ่า หนึ่งสอง อีกรูปนะคะหนึ่งสอง โอเคค่ะ
เฮ้ย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย thank you ขอบคุณนะน้องพี่แป้งสวัสดีค่ะ
โชคดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเฮ้ยบ้านนี้มาแล้วอิ่มอ่ะเดี๋ยวมาบ่อยๆ
โอ้โห ดูดิบ๊ายบายครับขอบคุณครับ
thank you เต้ยบาย
พี่พาซิ่งฟาสแปดเลยนะ
ว่า
ไปละ เฮ้ย ปกติน้ำจะไม่ท่วมนะ ไปแล้วโอ้โห เขาคนจริงมากๆเลยไม่น่าเชื่อ โหดมาก ไปละ
เปียกเลยนะเนี่ย
ฮะ
เปียก
ไม่น้ำบ้านเราท่วมได้ไงเนี่ย เพราะทำถนนไงยังไม่ยังไม่นี่เลย
อ้าว
บ่นบ่นบ่น
เนี่ยหาพี่เต้ยไม่เจอ เข้าไป
ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อที่คำพรจะมาจริงอ่ะทีหลังไม่ท้าแล้วน่ากลัวจริงๆเลยผู้หญิงคนนี้
อ๋อ อ่ะพี่เต้ย รู้สึกยังไงคะ
อะไรพี่
มีคนบอกว่าให้มันโชว์อะ
โชว์อะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าโชว์ไม่เป็น
โอเค
ไม่เห็น
ไม่น่าเชื่อ
เฮ้ยจะ save save ยังไง
เขาจะมาจริงๆน่ากลัวมาก น่ากลัวที่สุด อยากจะไม่ท้าเลย หน้าแดงแล้ว อ๋อพี่นพครับสวัสดีครับสบายดีนะครับพี่นพไม่ได้เจอนานเลย มั่นใจไหมครับ <laughs> แม่เต้ยไลฟ์อยู่นะ
ก็บอกให้นอนตะแคงซ้าย มันจะย่อยอาหาร ตะแคงซ้ายดี
สตันไปเลย บ๊ายบาย ไปอาบน้ำนอนนะครับทุกคนฝันดีดูแลตัวเองดีๆ
ปกติจะ ตะแคงซ้ายนะ ปกตินอนตะแคงซ้ายเลย
เงี้ยเงี้ยเงี้ย